สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกมากินข้าวน้ำยายติ๋วจากแกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้า มาค่ะมา แกงหน่อไม้ร้อนๆใส่ผักอีแยะจ้า คนนะลูกโดดยายติ๋วนะ มาเด้อค่ะเด้อ จ้ะแซ่บ สิ้นหลอดหมกไก่จ้า อันนี้ถ้วยแจ่วมะเขือเทศจ้ามามามา ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบจ้า อือยายกินขนมยัง คิดว่าเอาออกมาละลืม <laughs> โอ้มึงเหือยายแกงหน่อไม้หันก็จะแล้วจ้า มาเด้อมากินน้ำกันได้อจ้าเด้อแซ่บๆจ้า แกงหน่อไม้ หมกไก่ใส่ปี แจ่วบักเขือเทศแจ่วบักเลนจ้า ขอถ้วยไข่ ลูกอ่า แจ่วเถอะสักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แกงอามากินไกลๆน้ำกันจ้า เห็นบ่ <laughs> อ่า อึบ ยายติ๋วจะมาใส่เข่าเข่ามันห่อนจ้ะ อึบ พี่น้องจ้า ห่อนหลาย อายห่วยๆ <laughs> มาจ้ะมามากินน้ำแม่ติ๋วเด้อจ้ะเด้อ เจียวบักเด่นแซ่บเลยจ้ะ แกงใส่บักขะแยะ ย่างเก็บหลังบ้านจ้ะ แม่ติ๋วเอาลงเป็นงาเลยเด้อผักขะแยะ หูกินไม่ค่อยง่ายจ้ะ หอม แต่อยู่เมืองหนองคายบ่เห็นมีดอกจ้ะยายติ๋วเอามาปลูกยายติ๋วเอามาแต่นครพนมจ้ะ น้องชายเป็นส่งมาให้ไปเด้อบัวไหลเด้อ จำแก้วเบะๆ เข้ากันขนาดแก้วบักเล่นแกงหน่อไม้จ้ะ แกงใส่บักอื้อใส่บักบวบ หมกปีใส่ไก่ เนื้อแห้งกับบ่มีแขวเนี่ย <laughs> อ่ะยายจะเอาไข่มาไว้ ใส่น้ำกันเลย ผักสะแงะผักสะแงะ ยายกินผู้เดียวเด้อยายขอเอามืองมเด้อจ้ะเด้อ ลูกทุ่งลูกทุ่ง แก้วบักเลย หน่อไม้สดเด้อจ้ะ โอ้ลูกโดดเครื่องหน่วยพี่น้องจ้า ลืมบ้านเลขที่เลย ยายติ๋วมาผักสะแงะ มันหอม พี่น้องจ๋า มาจ้ะ ข้าวโม ฮ้อน เอาพี่น้องเลยแซ่บหลาย บักอือกับมันมันจ้ะ ยายติ๋วสิเว้าเรื่องตลกสู่ฟัง แกงหน่อไม้เฮ็ดคลิปเด้อจ้ะบ่แม่นบ่เฮ็ดคลิป แม่นแม่ติ๋วลืมเปิดกล้องบ่ฮือแม่น กล้องมันเร่งออกก็บ่ฮู้จ้ะโอ้ยเฮ็ดพากไปจ้า ใส่นู่นนี่นั่นใส่น้ำปลาร้าแม่ติ๋วพู้นแหล้วเพิ่นพากไปเนาะ อันนี้ใส่บักอื้อบักโต้นบักพริกว่าซั่น แกงสุกแล้วปิดหม้อเด้อจ้าว่าซั่น เว้าอยู่ผู้เดียว กับโทรศัพท์มืดๆ <laughs> สิไปปิดคลิปจ้าคลิปบ่เปิด ก็เลยไม่ได้เฮ็ดคลิปกินจ้าที่จริงแม่ติ๋วว่าจะบ่เฮ็ดคลิปกิน จะเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ ให้พี่น้องอยากกินนำว่าซั่น โอ้ย มันมากินกันแรกเนาะค่ะเนาะ บักบวบน้อยหลังบ้าน บักบวบใหม่ๆพระอีแงะเก็บแล้วก็โยนฟานลงหม้อโลดล้างแล้วก็ฟานลงหม้อโลดจ้ะ แซ่บ หน่อไม้อ่อนๆ บักอือเหนียวๆจากยโสธรจ้ะ เอามาจากยโส โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวยายติ๋วจะ ซดกินแกงหน่อไม้เด่น เขาอิ่มละกินแค่นี้แหละจ้ะ สิบนาทีโอ้ พี่น้องย่าวหลายจ้ะยายติ๋วขอจบคลิปแล้วขอนะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า มากินแกงหน่อไม้กับยายติ๋วยายติ๋วจะซดจ้ะ ซด บ่ได้กินโลนละแกงหน่อไม้ ผักอีแงะก็เอามาเป็นม้วนบักไงเลยยายติ๋วก็จะแกะม้วนกินจ้า love love ทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า